สวัสดีครับ วันนี้เรา
สวัสดีค่ะ
พบกับน้องบิวตี้ สาขานวมินทร์วันนี้เราจะมาทำแคมเปญ แจกโบชัวเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะคุณปิ๊ก
เออทำรถทำรถสไลด์ค่ะ
อ๋อ
สนใจติดต่อได้นะคะศูนย์เก้าห้าเอ้ยศูนย์เก้าหกแปดเจ็ดแปดสองสาม
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณนก
อ้าวถามยากอ่ะ
ยังไม่รู้เลย ข้ามคำถามไหม
ตื่นมาเออตื่นมา
ตื่นมาก็อยู่นี่เลยตายแล้วเซลล์ของเรา วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่เต็นท์รถ อยู่ใกล้โชว์รูมเป็นพวกรถนำเข้านะครับ มาแจกแคมเปญ สำหรับลูกค้า เออ ที่ต้องการทำเกี่ยวกับรถสไลด์ ตอนนี้ผู้จัดการกำลังเสนอแคมเปญอยู่ครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมรถสวยๆกันหน่อย อันนี้ก็เป็นแนวแบบว่า จี ที ทั้งหลายนะครับตระกูล จี ที
Oh, come on.
นี่ ทีเด็ดทีเด็ด คือเดือดเดือดทั้งนั้นครับ ให้มองไปรอบๆก่อน นี่คันนี้ครับน้องบิวไปดูซิคันนี้ยังไง คันนี้มีความเอ่อ มีความน่าสนใจตรงไหนครับน้องบิว
เอาไว้ไปเดินป่าค่ะ
อึด อึด ทนเหมือนเหมือนตัวเองใช่ไหมเออนี่เป็นแนวจี๊ปนะครับเป็นจี๊ป สวยครับ อ่า เดี๋ยวเรามา หาลูกค้าท่านอื่นต่อ อันนี้ก็จะมีหลากหลาย หลากหลายร้านหลากหลายบริษัท ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับเบนซ์เบนซ์เบนซ์ อ่านี่สาวๆโตต้าของเรา กำลังเสนอแคมเปญสำหรับ รถสไลด์ ของโตต้าเรา สาวโตต้าของเราไม่มีดีแค่ความสวยนะครับ ฮะ เรามีดีที่ ไม่มีอะไรเลย <laughs> แนะนำคันสีส้มหน่อยครับพี่โอ้โห ตัวนี้นะครับเป็นแม็กลอเรน เดือดเดือดทั้งนั้น
ไว้ที่สุดแค่คันนี้
นี่ไงที่กิ๊กเขาขาย
อันนี้สี ทีเด็ดมาก
เสียเหมือนไอ้ สีเขียวค่ะสีเขียวรถเลยนะมาเลเซียถ่ายคลิปรถน้ำมอไซค์สีส้มมาแล้วก็มา
อ่าแนะนำนะครับปัทมา เออ
มาดูรถไว้นะคะทุกคน
ดูรถไว้
สวยเนาะ
เลิกงานแล้วเดี๋ยวมาจอง
คนก็สีเขียวอีกแล้ว
อืม อันนี้สีเขียวแบบใบเตยมาก
เข้ากันนี่แหละเขียวแดงพอดีเขียวแดง
สวยงาม
สวยเนาะ
น่าจะน่าจะหลายแล้ว
มึนมากเลย
หลายอยู่เนาะ
ทีเด็ดนะครับ อันนี้ ลัมโบ
ใครใครใครจะเข้า
เราเป็นช่างภาพ พี่ติ๊กไปดิ
อ่ะใคร
สาวสวย มา ใครมีกล้องถ่ายหน่อย เราอัดคลิปอยู่ วันนี้เราก็มาบุกเบิกกันอยู่ใกล้โชว์รูมนะครับ อ่า ให้ดูรถสวยๆกันต่อ
มีคนอยู่ไหมอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวไป
มืด
เสนอแคมเปญ
มีใครอยู่ไหม
ไฟไม่เปิดเลย
อ๋อนี่ไง
อยู่ไหมอยู่ไหม
ขออนุญาตครับ พอดีผมมาจากบริษัทโตโยต้าเจริญไทยก็เคยเอารถเข้าศูนย์บริการอยู่แล้วพอดีผมเป็นตัวแทนฝ่ายขายรถใหม่นะครับพอดีผมขอมาแนะนำเสนอแคมเปญในส่วนของรถสไลด์นะครับเผื่อบางทีเนี่ยทางเต็นท์เนี่ยก็คืออยาก
ถ่ายรูป